ผมจะงดลงคลิปนะครับ ผมจะงดคลิปไป 1 เดือนนะครับ เพราะมีหนึ่งเรื่องนะครับ ผมต้อง มีเรื่องโศกเศร้าอยู่ วันนี้ผมงดนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องโศกเศร้าสักหน่อยครับ ผมดูเรื่อง ตอนนี้ ผมงดลงคลิป 1 เดือนนะครับ เดือนพฤศจิกาเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายดูนะครับ มีเรื่องอีกผมก็จะงดคลิปนะครับ โอเค วันนี้เราก็ขอต้องจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ